สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชม ไม้ด่างไม้มงคลไม้สะสมนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ
เจอกันอี
อ่า
พี สองครับ
อี พี สองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าอีกรอบหนึ่ง อันนี้เดี๋ยว อี พี นี้มาพามาดูพวกอโกเนาะแล้วก็ไม้ด่างแบบ
ครับ
เป็นไม้สะสมอะ
ครับ ขอช่องทางการติดต่อครับพี่
นะครับ ครับ เหมือนเดิมครับผมเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับก็ช่อง
ครับ
YouTube ก็ Beyond Garden
ครับ
นะครับ Facebook ก็ Beyond Garden เหมือนเดิม
ครับ
ครับผม อ่า
สวน Beyond Garden นะครับ วันนี้มีอะไรไหมชมก่อนครับ
ใช่แล้ว
ต่อจาก อี พี ที่แล้ว
อ่ะดูเอาดูตัวขันหมากเลยดีกว่า
ครับ
เนาะขันหมากราคา
ค่าส่งเหมาเหมาหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะพี่ค่าส่งเหมาเหมาหนึ่งร้อยบาท
เหมือนเดิมครับ สิบต้นก็หนึ่งร้อยบาทนี่มาดู
ราคาดีมาก
สวยมาก อ่า อันนี้เอาไปต้นละห้าร้อยสองต้นนี้
ห้าร้อยบาท
สวยเนาะ
ขันหมากราชาแดงใช่ไหมครับ
สวยมากนะครับ ใช่ครับขันหมากราชาแดง
สวยมาก แล้วก็เส้นใบอะไรอะสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับสวยมาก อันนี้แม่ดีมาก มาด้วยกันหมดเลยนะครับ
ห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อย
แล้วก็เล็กลงมาหน่อยครับ
เล็กลงมาหน่อย อันนี้สามร้อย
สามร้อยบาทครับไซส์นี้สามร้อยบาท
นี่ สามร้อยอันนี้สามร้อยห้าสิบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับสามร้อยห้าสิบ
ครับ สวยนะครับ เป็นไม้ใหม่ไม้
ใช่
ตัวไฮบริดมาใหม่นะครับ
นะครับอันนั้นเป็นขันหมากราชาตัวด่างเหลืองแต่ว่าเป็นก้านแดง
อ๋อ ด่างเหลืองก้านแดงนะครับ มีสองกระถางไหมครับ
นี่ ก้านแดงมีสองกระถาง
สวยสวยมากครับ
ดูก้านเขานะครับที่บอกว่าก้านแดงแล้วก็ด่างเหลืองแบบนี้สวยมากครับ
แต่ละใบลายลายด่างไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ อันนี้จะมีตำหนิเนาะ
ครับ
น่าจะใบน่าจะไม่สมบูรณ์ อันนี้มีหน่อแล้วนี่นี่มีหน่อแล้วเขาขายกันอยู่ราคาแพงกันอยู่นะเจ็ดแปดร้อยนะแต่ผมไม่ขายหรอกผมเอาไปแค่ต้นละห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนะครับ
อันนี้ต้นนี้ห้าร้อยมีหน่อหนึ่งต้นนี้ผมขออยู่ที่อ่ะสี่ร้อย
ครับ สี่ร้อยบาทนะครับ
นี่ครับสี่ร้อยบาทนี่สวยนะฟอร์มสวยเอาไปปลูกขยายพันธุ์กัน
ตัวนี้ด่างอันเดียวกันไหมครับ
อันนี้จะเป็นตัวหยกสยาม
หยกสยามครับ
นี่ครับหยกสยามตัวนี้
สวยจังเลยครับ
ด่างสวยมาก
สวยมาก ขาวจั๊วเลย
ดู ดูใบใหม่เข้ามานะครับ แต่เห็นมาแบบนี้เขาอาจจะไม่เผือกนะถึงพวกนี้เผือกแต่ใบเขาไม่ค่อยช้ำนะ
ครับ
นี่จะช้ำยากมากโอ้พวกนี้อันนี้ อันนี้มีราคาไหมไม่มีอ่ะหยกสยามต้นนี้เอาไป สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
สวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ด่างแบบนี้เลยสวยๆ มาที่ อันนี้มีสามสี ไม้สวยในตำนาน เป็นอโกที่สวยนะสำหรับผมนะตัวเนี้ย
ครับ
นี่นี่เอาเอาไปทำเลี้ยงสมบูรณ์ ในกระถางใหญ่ๆ เอาไปหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อย
ไปตัด ตัดได้แล้วนะครับตอนนี้
ตัดได้แล้วเนี่ยครับ ตัดแล้วครับเนี่ย
ตัดแล้วก็ให้เขาแตกหน่อ
ตุ่มขึ้นหมดแล้ว รอแค่ตัดแล้วก็ให้แตกหน่อ แล้วก็อันนี้ ซันดรอปเนาะ น่าจะเป็นซันดรอปแหละ
ครับ
นี่มีราคาไหมเอ่ย อ่านี่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะครับ
ขาวจั๊วแบบนี้เลยร้อยห้าสิบ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่า
มีหน่อแล้วต้นนี้
อันนี้ อ่า อันนี้มีสองต้น นี้ได้สองต้น ร้อยห้าสิบ อันนี้ได้หนึ่งต้นนะครับ
อ่า มาต่อ
มาอันนี้เหลืออีกต้นหนึ่ง อำนาจเจริญ
ครับอำนาจเจริญนะครับ
อำนาจเจริญ นี่แหละราคา ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ อันนี้ใบสวยนะ อันนี้ฟอร์มสวย
สวยมาก แล้วก็แดงตัดกับเขียวได้สวยมากมีหน่อด้วย
มี มีหน่อ มีสองด้วยนะครับ หน่อ
โอ้โห คุ้มมากครับ
คุ้มมาก
สามหน่อครับ
ใช่ครับ ร้อยห้าสิบ
เออมีมีสามหน่อแล้วนะครับ
นี่
อีกหน่อยก็เป็นไม้ฟอร์มกอเลย
ใช่อันนี้สวย ร้อยห้าสิบ คุ้มมาก อันนี้เป็น อ่า หยกสยามอีกตัวนะครับ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว มันมีหลายตัวมันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าอะไรแล้ว เอา อันนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นี่นะครับ เอาไปตัดได้แล้ว อันนี้มี มีหน่อแล้วนะ
มีหน่อ มีหน่อมาแล้ว ตัดก็ได้นะครับ ตัดแล้วเขาจะขึ้นหน่อเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ
ใช่โอ้ยโอ้ย นี่ ใบด่างสวยนะ
ด่าง ครับ
แบบนี้ นี่ สวยไปเลย อ่ะอาโกหมดแล้ว
อ่าแล้วก็
อันนี้เป็น
กวักพระพรหมไหมครับ
กวักพระพรหม ตัวนี้เป็นตัวป่า เป็นตัวป่ามิ้น เป็นตัวป่ามิ้นเนาะ แบบนี้เลยสวยๆ
เท่าไหร่ครับราคานี้
ต้นนี้ขอ สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทครับ
ไม่มีราคาไว้ไหม ไม่มี ต้นนี้ขอสี่ร้อยครับ
ไม่มีครับ
สี่ร้อยเขียนไว้ก่อน อ่า แล้วก็เงินหนา เงินหนาด่าง อันนี้เป็นเงินหนา มันมันไม่ใช่ใบกลมนะ แต่ว่ามีสองยอดนะครับ นี่ยอดหนึ่ง อันนี้ยอดหนึ่ง
นี่นะครับ ลายด่าง
ต้นเล็ก
ด่างใบนี้นะครับ
ใช่ครับ ในไลฟ์นี้นะครับ เฉพาะในวิดีโอนี้นะครับ อันนี้ขออยู่ที่ ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับ ราคาดีมากๆเลยนะครับ
เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวเขาโตไว ห้าร้อยมา นี่เขาเรียกนะเหงือกปลาหมอนะครับหรือว่าอะไร
เหงือกปลาหมอครับเหงือกปลาหมอด่าง
อันนี้มีสามยอดเลยนะ นี่ด่างสวยๆแบบนี้เลย
โอ้สามารถตัดตัดชำได้เลยนะครับ
ใช่ครับเอาไปตั้งแม่ร้อยเก้าสิบครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ได้สามต่อไปเลยร้อยเก้าสิบบาท มาที่
นี่ไหมครับ
อันนี้เขาเรียกเล็บครุฑเนาะ
เล็บคุด เล็บคุดด่างครับ
ใช่ครับอันนี้ด่างสวยมาก นี่ นี่เลย เอาไปเขาขายกันเท่าไหร่เนี่ย เขาขายกันเท่าไหร่ไม่รู้เอาไป
<laughs>
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับเอาไปตัด ตัดทำจำนวนได้นะครับ
ใช่ครับ อันนี้สวยเอาไว้พระนะย่าผมชอบไหว้พระนี่ต้นหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ดัดฟอร์มเขา
ครับ
จริงๆถ้าดัดฟอร์มเขาจะเป็น ทรงสวย
เป็นทรงตัวโอแต่ว่ายอดแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าเขาจะได้แทงยอดขึ้นเยอะๆ
ใช่ครับ
ให้เอ็นๆหน่อย
เหมือนกันนะครับร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท ใครใครเอฟเยอะมียอด เราคุยราคากันหลังไมค์ได้
ครับ
นะครับ อันนี้ละมุดกรอบ โหดูแต่
ตัวนี้ก็คือเป็นละมุดสายพันธุ์กรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นละมุดกรอบด่างใช่ครับ
ด่าง ด่างสวยด้วยนะครับ
อันนี้คือยอดใหม่นะครับแตก เนี่ยกำลังแตกหน้าฝน อันนี้เอาไป โอ้โห หนักด้วย อ่ะ เอาไป สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทครับ
เอาไปเลี้ยง กินเล่นกันนะครับสี่ร้อย นี่ อันนี้
เกล็ดกระโห้
เกตกระโห้
เกล็ดกระโห้ด่างแคะไหมครับ
ตัวนี้เป็นตัว ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่เนาะตัวใบใหญ่
ตัวตัวแคะ
ใช่ไหม
ถ้าถ้าใบใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับใช่ครับอันนี้ตัวใบแคะ
ตัวใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมครับ นี่ อันนี้กะว่าจะซื้อมาปลูกสะสมแต่พอต้องย้ายบ้านก็ต้องต้อง
ครับ
ปล่อย <laughs> วันนี้ต้นใหญ่ต้นหนักเนาะ
<laughs>
นี่
สวยมากครับ
เท่าไหร่อะ
เอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับ
ใช่ครับเขาขายกันเท่าไหร่พี่เจม
สามร้อยขึ้นอ่ะ
สามร้อยแล้วมั้ย
ได้เพราะว่าราคาสามร้อยขึ้นอยู่แล้วครับ
ใช่อ่ะ
ถ้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับอันนี้สามร้อย
ถ้า ครับปกติกิ่งเดียวกิ่งเล็กๆแค่นี้ก็หนึ่งร้อยบาทแล้วครับ
<laughs> สามร้อยนี่แสดงว่า ราคาดีมากเลยนะเนี่ย
ราคาดีมาก
อ่าเอาไปสามร้อยครับ
พี่หลามไม่ขาดทุนใช่ไหม
เออไม่ไม่ไม่
ครับ
จำไม่ได้ด้วยว่าซื้อมาเท่าไหร่
อ่าบางทีอาจจะขายราคาทุนหรือขาดทุนก็ได้นะครับ
ใช่ครับเนี่ยยังไม่รู้เลยราคาซื้อ
แต่ว่าเกล็ดกระโห้เป็นไม้ที่จัดสวนที่ยังราคาดีอยู่ครับราราคา
ใช่แล้วผมว่ามันสวยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตัวธรรมดาเองอ่ะก็ ก็ก็ขายกันราคาได้อยู่นะสูง
เป็นไม้จัดสวนที่ราคาไม่ตกนะครับ
ใช่มาตัวนี้
อ่าหนวดปลาหมึก
อันนี้ แนะนำตัวนี้เลย
สวยมาก
นี่ สวยมากนะครับ ต้นนี้ ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ อันนี้กระถางแปดเนาะ เป็นเป็น
ครับ
เป็นกระถางเหลี่ยมอ่ะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนกระถางเวลาส่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าได้ไหม ตัวนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไซส์นี้นะไซส์ใหญ่มากนะครับ ถ้าท่านไหนรับชอบ ทักมาเลย
ครับ
สองร้อยห้าสิบ นี่ ไซส์นี้ อ่า
มาต่อกันที่ต้นอะไรต่อครับ
มีต้นไหนอีกไหม จริงๆอยากขายพวกนี้นะ แต่ว่ามันลงกระถางดินเผาหมดแล้ว เนี่ยต้นต้นนี้ถ้าใครสนใจเนาะ จริงๆอันนี้ขายได้
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เต่าล้าง สวยมากนะ
สวย สวยจังเลยครับ
คือ
ลายดีด้วย
เขาเปิดด่างแบบดีมาก เปิดด่างละมุนมากนะครับ ต้นนี้ขอเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทครับ
ยอดใหม่มาแล้วนะครับ เจ็ดร้อย ไม่มีใครมาขายนะครับ ถ้าสนใจรับไปได้เลย เจ็ดร้อย สวยมาก
ใช่ครับตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นใครเอามาขายนะครับ
อ่า มาเรามาจบ อี พี นี้ด้วยบอนดีกว่ามา บอนสี
อ่า บอนสีก็ปล่อยนะครับ
<laughs> คือมีบอนสีเยอะนะ
นี่ไงพี่หลามต้นหนึ่งชวนชม
อ๋อนี่ชวนชมสำริด ต้นนี้น่าจะสมบูรณ์กว่าเพื่อนแล้ว
ครับ
เพราะว่าอยู่ตรงนี้แดดมันจะพอดีหน่อย อันนี้
ช่อดอกมาแล้วนะครับ
เหมือนกันครับ ร้อยหนึ่งเนาะใช่ไหมหนึ่งร้อยบาทนี่
หนึ่งร้อยบาทใช่ครับ
ต้นนี้สวย
หนึ่งร้อยบาท
ถ้าใครรับสามต้นเดี๋ยวผมลดให้นะ
โอเคครับ
สวยมาก
ดีมากเลยครับ
<laughs> อ่ะ โอ้โหเนี่ย ดูนี้สะเดาค่อยๆหลุดแล้ว
อันนี้ก็
อันนี้ฟิโล
เบอร์ใหญ่มาก พี่โล
ฟิโลสีทอง
ครับ
อันนี้เขาโดนแดด เกือบทั้งวันก็เลยเป็นลักษณะนี้ มาบอนสี ตัวนี้เป็นใบอะไรนะ ใบหอกอะ
ครับ
มาเป็นใบหอก ตัวนี้ อุ้ย เอาไงดี ร้อยหนึ่ง เอาไปร้อยหนึ่ง
ชื่ออะไรครับจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
มัน มันไม่มีชื่อนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้
อ๋อ ลูกไม้ครับ
แต่เขาดำ
สวย
การ การดำใบแดงกระดูกชัดแบบนี้
ครับ
เอาไปหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับ
ใช่ อันนี้น่ะ ตอนนั้นน่ะ มันมีชื่อนะแต่ผมลืม
อันนี้เหมือนนอกตู้ทั้งหมดเลยนะครับ พูดถึง ไม่
<laughs>
ไม่มีไม้ในตู้
ใช้คำว่านอกตู้ดีกว่าเนาะถึง
ครับ
ถึงจะมีตู้แต่ก็ไม่ได้ปิดฝา
<chuckles>
เดี๋ยวอันนี้ทิ้ง
อันนี้ก็สวย อันนี้มีชื่อไหมครับ
อันนี้เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ แต่สวย
ครับ
คือผมจะชอบบอนก้านดำ นะก็จะเป็นก้านดำแล้วก็นี่ใบชมพู
อ๋อนี่นะครับ ครับ
อันนี้หัวใหญ่แน่นอน การันตี บอนประมาณเกือบสองปี
โห ตั้งแต่มีกระแสนะครับ
<laughs> อันนี้ไปร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาไปทำจำนวนได้เลย
ร้อยห้าสิบบาท
ถ้า ถ้าใครทราบชื่อก็พิมพ์มาคอมเมนต์ได้นะครับ
ใช่ อันนี้ อันนี้เอาไปกูจะขายไงเดี๋ยว
มีชื่อไหมครับตัวนี้
ไม่มีนะเป็นลูกไม้หมดเลย
ครับ
เอาไปสามสิบบาท
สามสิบบาทแต่ก้านดำนะครับ
การดำสวยมาก
<laughs>
นี่สามสิบบาท
สวยครับ สวยมากๆเลยนะครับ
อ่า บอนบอกเลยว่าบอนสีที่บ้านก็คือเป็นไม้คัดทุกตัวนะครับ เป็นไม้คัดมาเลี้ยง ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะเอธาตุบางแก้วนะแต่ก็จะเป็นอีกอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ตัวหน้าหน้าสี
ใช่ครับ
แดง
เอาไปครับสามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับ
มันก็น่าจะแพงไปแหละในทุกวันนี้หาชื่อเจอที่ไหนแล้วเนี่ยไม่มีชื่อไม่จำชื่อไม่ได้เอาไปยี่สิบบาท
นางผิวไหมครับ เหมือนคล้าย
ใช่ไหมไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว
ๆแต่แต่ที่บ้านผมมีแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> เอาไปยี่สิบบาท
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้สวยมากมันจะมีอะไรนะมีธาตุบางแก้วกับอะไรนะอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันอ่ะที่ชื่อแบบอันนี้อันนี้จะเป็นหน้าหน้าเขียว
ครับ
ศิลาหุ้มทอง
อ๋อ ศิลาหุ้มทองหน้าเขียว
เออ นี่
ก้านดำนะครับ
ตัวนี้จะเป็นหน้าเขียวนี่อันนี้มีเปิดๆแบบนี้เอาไปร้อยเดียวครับ
ครับ หนึ่งร้อยบาทครับ
เดี๋ยวเขาขายถูกกว่านี้ก็ไม่รู้นะครับร้อยบาทอันนี้ผมได้มาในนามของอ่า
สวยนะครับ
เป็นตระกูลเกจิอะครับผมจำชื่อไม่ได้
ครับ หลวงปู่ไหมครับ
ไม่ใช่อาจจะเป็นพวกพวกตระกูลพระพระอะ
ใช่ผมเคยไลฟ์ให้สวนอื่นอยู่แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับตอนนี้
เกจิ ใช่ เอาไปเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเหรอ
ครับ
อ่ะร้อยห้าสิบนี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้เอาไปร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
คือมันเป็นตัวที่หายากนะผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่หายากหน่อยนี่คือเอาผมเอามาผ่าหัวไว้โอ้โห
อ๋อ
นี่เหมือนกันอันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบ
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้มิก
โอฮัก
โอ้หักเลย
<laughs>
โอ้โหดู
มีสองมีสองสามสายพันธุ์
ใช่ครับไม่ได้ดูแลแล้วก็เนี่ยโอ้โหเสียดายมากเลยใบเนี้ย
แล้วต้องดูแลน้องนะครับ ก่อนนี้
ใครใครเอาไปดูแลได้เอาไปเลยอย่างสมบูรณ์นะครับหัวใหญ่ดูใบครับอันนี้เขาเรียกนะเทพสายลุง
ครับเทพสายรุ้งครับ
ใช่ครับ กับศิลาหุ้มทอง
ครับ
แล้วก็ลูกไม้อะไรก็ไม่รู้นี่
สามสายพันธุ์เลยนะ
สามสายพันธุ์อันนี้ให้
ราคาเท่าไหร่ครับ
แล้วไอตัวเทพสายลุงก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้เอาไปร้อยห้าสิบมันแหละ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคา
ราคาเดียว
ราคาโละๆเลยนะครับ
ใช่ครับร้อยห้าสิบสวยอ่าแล้วก็มีตรงนี้นี่
บอลอ๋อ ในนี้ด้วย
<laughs> อ่านี่ลูกไม้นี่เอาไปยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับ
นะครับถ้าใครอยากอยากได้บอนแล้วซื้อต้นไม้เยอะแล้วก็ผมแถมให้ได้นะอ่าอันนี้ก็ โอ้โห ต้นนี้เหมือนเขาจะมีชื่อนะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ เอาไปยี่สิบบาท
แต่สวยนะครับ
ใช่ก้านดำ
สวย
ต้นนี้ก็มีชื่อ แต่จำชื่อไม่ได้หรอก เอาไปยี่สิบบาท อ่ะ มีแค่นี้หมดแล้ว นี่ อี พี นี้ จบ
อี
แค่นี้
จบอ่าสำหรับ อี พี นี้ก็
<laughs> ครับผม
จบแค่นี้นะครับ ส่วน อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปชมเป็นอะไรโชว์เก้าชั้นด่างนะครับ
โชว์เก้าชั้น โชว์เก้าชั้นกันเต็มๆเลย
ครับ อ่า
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่รามด้วยด้วยนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อี พี ต่อไปนะครับ โชคเก้าชั้นด่างสวยๆเลยนะครับ
มีแต่